สวัสดีค่ะ หมอทะเลเองนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องของน้องออตี้ให้ฟัง เพราะว่าคุณแม่น่ะบอกว่ามี FC ถามกันมาเยอะมากๆเลย ว่าน้องออตี้ป่วยเป็นโรคอะไรทำไมถึงน่ารักขนาดนี้ โรคที่น้องออตี้เป็นเรียกว่า hyposomatotropism ค่ะ โอ้โห ชื่อยากขนาดนี้ พูดง่ายๆก็คือ น้องมี growth hormone หรือว่าฮอร์โมนที่ช่วยในการเจริญเติบโตเนี่ยต่ำกว่าปกติทำให้น้องมีการเติบโตที่ไม่สมส่วนค่ะ ก็คือตัวป้อม ขาสั้น หน้าสั้น นอกจากนี้ก็จะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยค่ะ เช่น หัวกระดูกไม่ปิด เห็นเป็นร่องๆอยู่ระหว่างกระดูกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร่องพวกนี้จะมีในเด็กน้อยอายุไม่กี่เดือนเท่านั้น และพอน้องแมวโตขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นกระดูกแท่งเดียวแล้วก็ไม่เจริญเติบโตอีกแล้วนั่นเอง นอกจากนั้นออตี้ก็มีอาการท้องผูกเรื้อรังค่ะทำให้ถ่ายไม่ค่อยออก ซึ่งเป็นอาการของโรคฮอร์โมนด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะ น้องจะมีฮอร์โมนอื่นๆในร่างกายค่ะ ที่สร้างมาจากบริเวณเดียวกันในสมองที่ต่ำตามไปด้วย เช่น ฮอร์โมนไทรอยด์ทำให้น้องออตี้เนี่ยต้องทานฮอร์โมนไทรอยด์เสริม เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญที่ปกติค่ะ ซึ่งโรคฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำในแมวเนี่ยเป็นโรคที่หายากมากๆเลย ไม่สามารถรักษาให้หายได้นะคะทำได้แค่ทานยาและรักษาเพื่อประคองอาการไม่ให้ทรุดลงค่ะ หมอก็เลยอยากจะขอให้ FC ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ออตี้แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ บ๊ายบาย